ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ ก็มีร้านอาหารของเล่นของใช้ของน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงนะครับ มาแนะนำเลยก็คือร้าน PN Trading Pet Shop ครับ ทางร้านนะครับก็มีลานจอดรถนะครับ ให้สำหรับลูกค้านะครับที่นำรถมา ปะเข้าร้านกันดีกว่าครับ มาเลยสวัสดีครับ โซนนี้นะครับก็เป็นโซนอาหารของน้องสุนัขนะครับผมมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกเลย ไม่ว่าจะเป็น Smart Heart Pedigree นะครับและอีกมากมายเลยครับ และนี่คือโซนของน้องแมวครับผมมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกเลย ไม่ว่าจะคานิว่ามีโอและอีกมากมายครับผม จะเป็นแบบชนิดเม็ดหรือชนิดสำเร็จรูปครับ
นี่ครับ และมาถึงตรงอาหารกินเล่นของน้องๆ นี่ โอ้ยทำให้ผมก็อยากกินด้วยเลย <laughs>
มีหลายรสชาติมากมายเลยนะครับ มาให้น้องๆลองชิมลองทานกันได้เลยนะครับ เลือกได้ตามสบายเลย และยังมีอาหารแช่แข็งให้กับน้องหมาน้องแมวได้เลือกทานด้วยนะครับ และโซนนี้นะครับก็คือโซนทรายสำหรับน้องแมวนะครับผมมีหลายยี่ห้อหลายกลิ่นเลยนะครับ ให้ลูกค้าเลือกได้มากมายเลย และผมไปสะดุดอยู่กลิ่นหนึ่งครับผมกลิ่นกาแฟนี่แต่กลิ่นมันเหมือนกาแฟจริงๆนะใช่ผมว่าน้องๆน่าจะชอบแน่นอน <laughs> เฮ้ยแล้วนี่แพมเพิร์สของน้องๆโอ้โห ถ้าใส่ไปนี่จะน่ารักขนาดไหนเนี่ย แน่นอนครับน้องๆก็มาพร้อมกับความสนุกความน่ารักทางร้าน PN Trading Pet Shop ของเราก็มีของเล่นของใช้มากมายเลยให้น้องๆเลือกครับผมนี่ผมก็ลองเล่นหน่อยละกัน <laughs> และโซนนี้คือโซนแชมพูครับสำหรับดูแลทำความสะอาดลำตัวของน้องๆครับผมดูแลขนกำจัดเห็ดครับ และทางร้านยังมีอาหารสัตว์เศรษฐกิจอีกครับไม่ว่าจะหมูไก่วัวกระต่ายปลาครับ พี่ๆที่ร้าน PN Trading Pet Shop บริการน่ารักมากครับผมไม่ว่าจะจัดเรียงของทุกครั้งจัดเรียงสินค้าให้ลูกค้าและบริการขนส่งไปที่รถด้วยโอ้โหน่ารักมาก ทุกปลายปีนะครับทางร้าน PN Trading Pet Shop ครับจะมีการจัดงานขอบคุณลูกค้าในงานที่ชื่อว่า PN Pet Fair นะครับผมภายในงานจะมีการประกวดน้องหมาน้องแมวที่น่ารักนะครับเพื่อชิงรางวัลใหญ่นะครับ ทางร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มครับ ทางร้านบอกว่ามีโปรโมชั่นทุกเดือนและมีบริการส่ง Delivery ผ่าน Grab และมีของแถมให้ทุกออเดอร์ครับผมสามารถติดต่อได้ที่ เพจ Facebook Line TikTok ครับ